โรงเรียนบ้านโนนทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์ เขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลหนองไขว่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียน นางธนาพร กะบัง ดำเนินการบริหารและกำกับดูแล เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีมาตรฐานทางการศึกษา โรงเรียนบ้านโนนทอง ก่อตั้งเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2495 ตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณ 2 ไร่ 2 งาน 93 ตารางวา โรงเรียนบ้านโนนทอง เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 54 คน และครูและบุคลากรทางการศึกษา 9 คน ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเทและใส่ใจ ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียน นางธนาพร กะบัง โรงเรียนมีคำขวัญว่า วิชาเด่น เน้นคุณธรรมนำกีฬา มีวิสัยทัศน์ว่าคุณธรรมนำความรู้สร้างคนดีมีความสุข พร้อมยึดปรัชญาว่า สุวิชาโน ภวะโหติ ผู้มีความรู้ดีเป็นผู้เจริญ โรงเรียนบ้านโนนทองดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ DLTV ควบคู่กับการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีส่วนร่วมในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะ การคิดวิเคราะห์ ครูทุกคนได้รับการนิเทศชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมการอบรมทั้งภายในและภายนอกอย่างครบถ้วน เพื่อยกระดับสมรรถนะครูและพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนให้สูงสุด ด้วยรูปแบบการเรียนรู้ที่ผสมผสานอย่างเหมาะสม ผู้เรียนจึงได้รับทั้งความรู้พื้นฐานและทักษะชีวิตที่จำเป็น สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมโครงการทักษะอาชีพ เช่น การเพาะเห็ด เพื่อนำเห็ดไปขายและฝึกการแปรรูปจากเห็ด เพื่อเป็นการสร้างทักษะการหารายได้ให้กับผู้เรียนในอนาคต ผลการดำเนินงานและความสำเร็จของโรงเรียน อาทิ รางวัล ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และการแข่งขัน อ่านแตกฉานตามแนวปีซา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งเด็กหญิงพิจิตรา สุขแสงนิน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองอันดับ 4 และโรงเรียนมีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานในสถานศึกษา 100 คะแนน อยู่ในระดับผ่านดีเยี่ยม และโรงเรียนยังได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% เพื่อติดตามความเป็นอยู่และสนับสนุนการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างทั่วถึง ได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน ทั้งด้านกิจกรรม การพัฒนาสภาพแวดล้อม และการส่งเสริมโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนดำเนินงานด้วยความโปร่งใส สามารถตรวจสอบการใช้ทรัพยากรและงบประมาณได้อย่างชัดเจน ความร่วมมือและความโปร่งใสเหล่านี้ ถือเป็นพลังสำคัญที่ช่วยยกระดับคุณภาพผู้เรียน และทำให้โรงเรียนเติบโตอย่างมั่นคง โรงเรียนบ้านโนนทอง มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สอดคล้องกับนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อก้าวสู่การเป็นสถานศึกษาที่สร้างโอกาสให้กับผู้เรียน